ครับสวัสดีครับ วันนี้มีตัวสองดอกสามจุดมารีวิวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ อาร์คคริสนี่ครบนะครับ อันนี้อาร์คแถมสี่วัน มีอาร์คบูอยู่สามเดือนครับเก้าสิบวัน อาร์คดำอยู่หนึ่งเดือนครับสามสิบวัน อาร์คคริสนี่ครบนะครับ ตัวนี้นี่คิดครับ ส่วนสไนนี่ นี่ครับสไนสไนเยอะครับ นี่ส่วนตัวนี้มี Barrett ครับ มี Barrett ด้วย นี่ลูกซองครับ ลูกซองครบนะครับ ส่วนพกนะครับ มีลูกโม่ อันนี้พกบอมนะครับ ทั้งพกบอม Barrett มีครบหมดครับ ครบทุกปืนเลยตัวนี้ มาดูหน้ากากครับ หน้ากากนี้มีหน้ากากไดโนเสาร์นะครับ เก้าสิบวันครับ คู่กับอาร์คบูนะครับ อย่างละเก้าสิบวัน สามเดือนครับ นี่หน้ากากแถมครับ อย่างละวัน อันนี้อย่างละวันครับ มีหน้ากากทองสี่วันครับ ไอเทมก็ อันนี้ไอเทมแถมครับ อย่างละวันสองวันนะครับ มีเงินในตัวนะครับ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด point นะครับ ก็ เก้าหมื่นสี่พัน เกือบ เก้าหมื่นห้าพัน เลยครับ อีก เก้า point จะครบ เก้าหมื่นห้าพัน ครับ ส่วนฉายานะครับ ฉายานี่ลั่นกับคุมนี่ครบนะครับ ขาด สี่อย่างนะครับ นี่ครับ อย่างละ อย่างละช่องเลยครับ ตัวนี้ยังไม่ยืนยันอีเมลนะครับ เพิ่งโอนมา ยังไม่ได้ยืนยันอีเมล สามารถเอาไปเปลี่ยนเมลได้เลยครับ ครับผม ไปแล้วพี่นายเจ้าเดิม